มาจ้า วันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำยาปรับผ้านุ่มกันนะคะ 1 ชุดสามารถทำได้ถึง 20 ลิตรนะคะ ก่อนอื่นนำหัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มเทลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะค่อยๆ เติมน้ำลงไป ค่อยๆ เติมและกวนไปเรื่อยๆ จนหัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มละลายนะคะ ค่อยๆ เติมไปและกวนไป เทคนิคง่ายๆ หากต้องการให้หัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มละลายเร็ว เราสามารถใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ในการละลายได้นะ เสร็จแล้วนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว ลักษณะของน้ำยาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งนะคะ สีสันให้สวยงามตามชอบนะคะ ก่อนใส่สีเราควรจะละลายสีในน้ำก่อนเนาะ จะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแต่งกลิ่นเพิ่มเติม กลิ่นสามารถเลือกได้เลยตามชอบ ที่ร้านมีให้เลือกมากมายนะคะ สามารถมาดมได้ จากนั้นหลังจากที่เราเติมกลิ่นลงไปแล้ว เราก็จะใส่ตัวล็อกกลิ่นนะคะ เพื่อให้ความหอมยาวนานมากขึ้น จากนั้นก็จะใส่เป็นตัวกันบูด เพื่อยืดอายุการใช้งานของน้ำยาปรับผ้านุ่มของเรา กวนไปเรื่อยๆ จนน้ำยาเข้ากันดีแล้ว เราก็จะได้น้ำยาปรับผ้านุ่มทำเองง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ร้านรวมโชคเคมีภัณฑ์เลยค่ะ